โอ้ยหยังละบาดนี่ โอ้ย เหม็นหมดเลยบาดนี่
ครับเดินออกให้เป็นระบบคนก็รออยู่เรียบ
เข้าแถวค่ะเข้าแถวถ่ายรูปนำน้องเนาะค่ะเนาะ
เดินออกมาทางนี้เลย
รูปเดียวได้ไหม
เข้าแถว
โอเคได้อยู่ได้อยู่
มานี่เลยครับมานี่เลยเดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาทางนี้เลย เดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาทางนี้เลย
ค่ะ
อ้าวไม่รู้เดินออกไปก่อนครับเดินออกไปก่อนเดินออกไปก่อน
เข้าแถวค่ะ
เดินออกมาทางนี้ครับเดินออกไปเลยเปิดช่องไว้แล้ว ทีละคนครับทีละคน
FC เข้าแถวนำน้อง
ต่อแถวเป็นระบบนะครับดูรถด้วยนะรถเข้ารถออก ระวังรถด้วย เดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาทางนี้เลย เดินออกมาทางนี้เลยครับเข้าออกคนละทางครับ ข้างหลังดูรถด้วยนะรถเข้ารถออกระวังด้วย
กลับเลยไหม กลับเลยปะ
เดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาเลยคนต่อไปเรียงเข้าไปเลยครับ เดินออกมาทางนี้เลยพี่เดินออกมาเลย
ทุกท่านนะครับ
ทีละคนครับไม่ต้องรีบ
เราจะตามเบื้องในคลิปหรือว่าจะตามเบื้องหน้าเวทีนะครับ สุดยอดกำลังใจเลยครับ
ป๋าเดินออกมาเลยครับป๋าเดินออกมาเลย
เร็วเร็วนิดนึงนะครับน้องจะได้พักผ่อนครับผม
ครับผม คืออยู่คนถ่ายอ่ะสองรูปพอ สองแชร์พอแล้วแกเขาไปเรียกเอา
ต่อแถวเปิดกล้องไว้เลยนะครับ
ออกมาด้านนี้เลยครับออกมาด้านนี้เลย
ต่อแถวเปิดกล้องไว้
เดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาทางนี้เลยเดินออกมาทางนี้เลยครับนี่เดินออกไปเลยอย่าสวนอย่าสวน
ครับน้องจะได้พักผ่อนครับผม
พี่เดินออกมาทางนี้เลยพี่เดินออกมาทางนี้เลย เดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาเลย อ๋อโทรศัพท์เดียวกันเดินออกมาทางนี้ครับเดินออกไปก่อนไปรองนอก
ปล่อยให้น้องถ่ายรูปก่อน
เดินออกมาทางนี้เลยครับเดินออกมาทางนี้เลย เดินออกมาทางนี้เลยอ่ะ
น้อง
หมดยังครับหมดยังครับหมดยัง
ยังหมดยังข้างหลังพี่มาหาเฮ้ยนี่วันนี้นี่วีพีเกิน
ถ้าบอกว่าหมดพี่กาดเขากลับเลยนะ
ข้างหลังครับข้างหลัง
มีไหมครับมีไหมครับมาเลยมาเลยคนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวส่งน้องกลับนะครับ ออกนี้เลยครับ
ไม่เอาโทรศัพท์ให้อีกคนถ่ายเลยอย่าไปถ่ายกันเองเพราะเดี๋ยวไม่งั้นคิวมันไอ้นี่ จะได้รัดคิวกันออกมา เอาโทรศัพท์ให้พังแล้ว
อีกไหมอีกไหมอีกไหม
อะไรนั่นอะไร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 นั่นน่ะ
บ้านฮักฟ้าใสมาเลยบ้านฮัก
เอาทั้งหมดนะขึ้นรถเลย
โทรศัพท์อะคะโทรศัพท์ค่ะพี่พี่คะพี่คะพี่คะ
เขามีคนถ่ายให้ครับผมเอามาให้คนถ่ายเลย
ด้านหลังครับไปนู่นเลยครับเร็วๆ
ไปต่อแถวฝั่งนู้นเลยครับออกทางด้านนี้
ลงเม็ดแล้วครับ
เอาพี่ออกมาทางนี้เลยพี่ออกมาทางนี้เลยเอาโทรศัพท์มาด้วยโทรศัพท์ไปแล้วโอเค
ว่างครับ ว่างครับ
เข้ามาเลยเร็วๆให้อีก5 คน ให้อีก5 คนนะครับ5 คนเลิกเลย ให้5 คิว
เร่งมือหน่อยนะครับ
เหลืออีก4 คิวครับผมอีก4 คิวใครจะเข้าเข้าเลยถ้าไม่มีใครเข้าน้องกลับแล้วอีก4 คิวครับผม อีก3 คิวอีก3 คิวแค่3 คิวครับ อีกแค่3 คิวไว้นี่เอาไปลูกแล้วนี่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวหักหัวคิวออกไป
พี่ลูก อยู่นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เหลืออีก2 คิวอีก2 คิว ถ้าไม่มีขึ้นแล้วเลยหมดแล้วเข้าเลยครับ
บ้านพักรวมค่ะบ้านพักฟ้าใส1บ้านพักฟ้าใส2
เดี๋ยวนะถ่ายรูปวิ่งเนี่ย
ไม่เล่นมากันโน้มันเป็นยังล่ะ
ป้าวันคนสวย ป้าวัน
โอ้โหแล้วถ่ายไปแล้ว
อุ้งอิงนี่มาหูเรื่องเลย เล่นไปเรื่อย
ถ่ายรูปของวิ่งแน่มาเลยถ่ายรูปวิ่งเนี่ย วิ่งเปลี่ยนไปถ่ายรูปวิ่งเนี่ยวิ่งเปลี่ยนไป
ยังไงไก่ไหลไข่ไก่มันจอย
แม่หน่อยงำเบิดละจ้า
ใจให้ไก่ยังจอยรถนะครับ
ค่ะ มาเฝ้าน้องขึ้นรถตู้ค่ะ รอน้องขึ้นรถตู้เนาะค่ะเนาะเอาไปหน่อยเนาะ ค่ะ นี่ง่าย นี่ง่าย ฟ้าใสค่ะเต็มอยู่ <laughs> นี่งานฟ้าใสเต็มอยู่ค่ะ อันยัง
ขึ้นรถเด้อพี่น้อง กลับบ้านได้แล้วจ้าเดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อ
เหนื่อย
ค่ะ เอา ค่ะ กำลังส่งน้องขึ้นรถนะจ๊ะเนาะ
หลายคนอยู่ มีหลายคนอยู่
ศูนย์บ่คือเก่า 01 01 01 ฝนมาแล้ว
บ่แม่น เฮ้ย เต็มแม่นฝนเมฆขึ้นน่ะ
ฝนนั่นน่ะ ฝน ฝนท่าปากแดง
ยังก่อ 01 เพิ่นว่ายังก่อ 2 ปีเมื่อ 10 ปีที่แล้วเพิ่น 01 เหมือนกัน
ของตลาดก็เห็นว่า
อัน
มันลงกันถ้าลงจากเวทีป้ามันหนักครับ
การตั้งแต่มอเตอร์เวย์มา พ่อไฟดาวมอเตอร์เวย์มา พ่อ